มา สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปุณณดาเกมเมอร์ทีวีหรือ พี เอ็น ดี นะหรือ พี เอ็น ดี นะคะทุกคน คือวันนี้เราจะมาทำคลิปสอนการสมัครสมาชิกช่องเด้อ เผื่อผู้ใดสมัครบ่เป็นเด้อ ก็กดไปที่ตรงหน้าโปรไฟล์ช่องเราได้เลย นะคะ กดที่โปรไฟล์ช่องดิฉัน แล้วก็กดที่คำว่าสมัคร ตรงนี้ แล้วกดที่คำว่าสมัครตรงนี้ แต่นี้เราไม่มีแต่นี้เราไม่มีเงินเด้อ <laughs> ในบัญชี wallet เราไม่มีเงิน อันนี้ก็คือคุณจะเริ่มต้นด้วยการเพิ่มวิธีการชำระเงินยังไงก็ได้ตรงเนี้ยคุณจะชำระเงินยังไงก็ได้ถ้าใครมีพร้อมเพย์ก็ใช้พร้อมเพย์ถ้าใครมีมีเครือข่าย เอ ไอ เอส ก็คุณก็ใช้ เอ ไอ เอส ถ้าใครมีบัตรเครดิตคุณก็ใช้บัตรเครดิต ถ้าใครมี wallet หรืออะไรก็ตามอ่ะตรงเนี้ย คุณก็คุณก็กดไปเลยกดกดไปซะ ตรงเนี้ย นะคะ กดดำเนินการต่อ อันนี้เราไม่ได้ซื้อนะไม่ได้ไม่ได้สมัครนะคะ ทุกคนเพราะว่าเราไม่มีตังค์เออ ลืมไปว่าบอมีตังค์ นะคะ ทุกคน เอ่อ เอ่ออันนี้ก็ คุณต้องเลือกเอาว่าคุณจะสมัครโดยใช้วิธีใดนะคะ ทุกคน นี่นะคะ แบบนี้แล้วคุณก็แบบกดซื้อไปเลยอ่ะมันกดคำว่าสมัคร นะคะยี่สิบบาทเท่านั้นเองกดคำว่าสมัคร แล้วก็กดเลือกที่บัญชีที่คุณบัญชี ธนาคารหรือบัญชีอะไรที่คุณ บัญชีไหนก็ได้ที่คุณมีเงินอะประมาณนั้นนะเงี้ย ตรงนี้นะคะทุกคนกดที่บัญชีแล้วกด เอ่อบัญชีแล้วก็กดสมัครมั้งประมาณนั้นอะ กดที่คำว่าสมัครแล้วมันก็จะขึ้นว่า ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเป็นสมาชิกของช่องเรานะคะทุกคน วิธีง่ายๆไม่ยากหรอกค่ะทุกคน แต่ว่าที่มันที่เราไม่อยากจะซื้อเพราะว่าเราไม่มีตัวเราไม่มีตังไงอันนี้เราใช้บัญชีสำรองนะคะทุกคน ใช้บัญชีหลักมาสมัครบ่ได้ สมัครสมาชิกช่องตนเองได้แต่แบบมันไม่มีขึ้นว่าสมัครอย่างเงี้ย อ่ะเดี๋ยวเราทดลองให้ดูแล้วกัน นะคะ วิธีการสมัครสมาชิกช่อง กดที่คำว่าสมัครจึ๊ดแล้วก็กดที่คำว่าสมัครอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็กดที่คำว่า อันไหนสมัครได้ก็สมัคร แล้วก็คุณเพิ่มการซื้อไป อันนี้ก็คุณจะกดเปิดการใช้งานเลยก็ได้เงี้ยกลายเป็นสมาชิกช่องยี่สิบยี่สิบ บาทนะคะทุกคน พี เอ็น ดี ปุณดาเปิดการใช้งาน อันนี้เราไม่กดนะทุกคนมันเสียตังค์เด้อเราไม่อยากคือมันเสียภาษีอะถ้าเรากดไป ภาษีของเครือข่ายมันแพง ถ้าถามว่าทำไมเราไม่ใช้ wallet เงินไม่มีใน wallet นะจ๊ะ wallet เราเติม ในเงินใน wallet เราไปซื้อนี่แล้วอะเงินใน wallet ยี่สิบบาทเราไปซื้อสมาชิกช่องตัวเองไปแล้วอะนะคะทุกคน แล้วมันก็จะปลดล็อกแถบชุมชนแถบการอะไรนะ แถบเฉพาะสมัครหมายถึงว่าแถบชุมชน แต่ว่าจะเปิดการมองเห็น เฉพาะแค่สมาชิกอะมันจะเขียนว่าเฉพาะสมาชิกเท่านั้นที่จะเห็น เฉพาะสมาชิกเท่านั้นนะคะ คุณกดสมัครไปเลยง่ายๆบางคนก็กดไม่เป็น กดสมัครแล้วคุณก็กดสมัครอีกทีแล้วคุณก็กดเลือกบัญชีที่คุณจะใช้เชื่อมในการชำระเงินสมัครสมาชิกช่องเรานะคะทุกคน กดสมัครแล้วก็กดสมัครแล้วก็กดที่สมัครอีกครั้งแล้วก็กดเลือกบัญชีช่องทางการชำระเงินที่ชำระเงินการจะเป็นสมาชิกช่องเรากันที่จะซื้อการเป็นสมาชิกช่องเรานะคะทุกคน อาจจะดูงงนะคะ แต่ก็รู้บอกเลยว่าง่ายนะคะ แล้วก็คุ้มได้เข้า Discord เราได้ได้ยศฟรียศยศฟรีอะไรเหรอยศเป็นยศที่แบบผู้สนับสนุนน่ะนะคะ เป็นยศชื่อสีเขียว การตอบความคิดเห็นเราจะตอบความคิดเห็นคุณก่อนใครเลย แล้วก็แชทส่งสำหรับสมาชิกช่องเท่านั้น สมาชิกเท่านั้นถึงจะถึงจะคอมเมนต์ช่องเราได้ แล้วก็การกล่าวถึงสมาชิกก็คือ เป็นการกล่าวขอบคุณ การกล่าวสวัสดี การกล่าวทักทายสมาชิกช่องที่เข้ามาเม้นช่องเรานะคะ แล้วก็จะชื่อสีเขียว คุณจะได้ชื่อสีเขียวก็คือชื่อสำหรับสมาชิกช่องเท่านั้น เล่นเกมกับคุณก็คือจะเราจะทำคลิปเล่นเกมกับคุณน่ะ โดยการที่เราจะเล่นเราจะเข้าเกม แล้วเราก็จะสร้างห้องแล้วเราก็จะกดเชิญคุณที่เป็นสมาชิกช่องเราเข้ามา ก็คือเป็นการเล่นเป็นการเล่นกับสมาชิกช่องนะคะ เหมือนเหมือนคลิปที่เราลงไปให้ดูเมื่อกี้เนี่ยนะคะ ตอนเช้าๆอ่ะ แล้วก็ป้ายผู้สนับสนุนข้างชื่อของคุณในความคิดเห็น และและและแชทสด อันนี้มันมีถึง สี่สิบแปด เดือนนะคะทุกคน มีประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด ป้ายนะคะ สี่สิบแปด เดือน แปด ป้าย ป้ายที่แปดก็คือ สี่สิบแปด เดือนสูงสุดนะคะ แล้วก็มีอีโมจิที่กำหนดเองสำหรับใช้ในความคิดเห็นและแชทสดค่ะ ก็เป็นอีโมจิของน้องอายากา แล้วก็ท่านเทพสายฟ้าไรเดน มีหัวหน้าแห่งถุงการเกิดใหม่หูเถา มีที่ปรึกษาแห่งที่ปรึกษาโถงแห่งการเกิดใหม่จงหลีนะคะทุกคน โอเคค่ะสำหรับที่นี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ จบคลิปค่ะ เราแค่มาอธิบายเรื่องการสมัครว่าสมัครยังไงประมาณนั่นแหละ แต่เราไม่ได้สมัครจริงหรอกเพราะว่าเราไม่มีเงินใน wallet แล้วเราไม่อยากไปกดใช้เครือข่ายด้วยเพราะมันเสียภาษีแพงนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เราจะว่านะคะทุกคน มันเสียภาษีด้วยนะทุกคน ไม่รู้ว่าเท่าไหร่อ่ะ แต่รู้ว่ามันเสียภาษีแน่ๆ คือถ้าเราสมัครผ่านเครือข่ายจะเสียภาษี แต่ถ้าเป็น TrueMoney Wallet ไม่รู้ว่าเสีย ถ้าเป็น TrueMoney บัญชี TrueMoney Wallet หรือบัตรเครดิต หรือพร้อมเพย์เนี่ย เราไม่รู้ว่ามันจะ มันจะไอ้นี่ไหม มันจะเสียภาษีหรือเปล่า แต่ถ้าเป็นเครือข่ายแน่นอนค่ะ เสียค่ะ โอเคค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่รับฟัง ขอบคุณที่เข้ามาดู ขอบคุณที่กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์นะคะ ขอบคุณที่ ขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปช่องเรา ที่เข้ามา ขอบคุณผู้ติดตามและสมาชิกทุกท่านที่สนับสนุนช่องเราโดยการซื้อในการสมัครสมาชิกช่อง หรือจะเป็น Super Thanks Super Chat Super Sticker นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน เป้าหมายต่อไปก็คือ สี่พัน ชั่วโมงอะค่ะทุกคน เป็นการปลดล็อกโฆษณาอย่างนี้นะคะ โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ รักทุกคนดูทุกคนนะคะ รัก เอฟ ซี ทุกคนค่ะ รักผู้ติดตามทุกคนค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ